ฉันนั้นก็รู้ว่ามันไม่ดี ถ้าทำอย่างนี้แล้วจะเกิดอะไร งอมืองอเท้า ก็คงอกแตกตายย่ำยีกันเกินไป จนมันทนไม่ไหวจริงๆ เจอคนลองของเข้ามาแย่งแฟน เปิดตัวเปิดแบนทำสงครามแย่งชิง ไม่เคยจะฟังคำขอคำท้วงติง อุตส่าห์ทำนิ่งๆ ยังจะวิ่งมาท้าตี ไม่อยากจะมี ก็ต้องมีแล้วล่ะนะ ของขึ้นสิคะที่โดนอย่างนี้ ฉันต้องเปลี่ยนบทที่แสดง ขอแปลงร่างเป็นนางร้าย นางเอกซื่อๆใสๆ ต่อไปจะไม่มีนางร้ายคนใหม่ป้ายแดง ขอขึ้นท่านมาแทนที่ ชนแล้วจะไม่หนี ไม่จบไม่เลิกลา